จากนโยบายเรือธงระดับปรากฏการณ์ที่ถูกใช้เป็นอาวุธหลักในการหาเสียงเลือกตั้ง สู่มหากาพย์ทางการเมืองและเศรษฐกิจที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่สุดในรอบทศวรรษของประเทศไทย เงินดิจิทัล 10,000 บาท ไม่ใช่เพียงแค่ชื่อโครงการประชานิยมธรรมดา แต่เป็นวาทกรรมที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ หูผึ่ง และมีความหวังตั้งแต่วินาทีแรกที่ถูกประกาศออกมาบนเวทีปราศรัย แต่ทว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เส้นทางของเงินหมื่นที่วาดฝันไว้ กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่หลายคนเข้าใจ มันเต็มไปด้วยขวากหนามแห่งความเป็นจริง ทั้งการเปลี่ยนตัวแม่ทัพใหญ่อย่างนายกรัฐมนตรี การปรับเปลี่ยนเงื่อนไขรูปแบบการแจกเงินแบบรายวัน และการเลื่อนกำหนดการแบบเลื่อนแล้วเลื่อนอีก จนความเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอน และเกิดคำถามดังก้องในใจประชาชนว่า สรุปแล้วเราจะได้เงินวันไหนกันแน่ หรือท้ายที่สุดแล้ว นี่จะเป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆ ที่ไม่มีวันจับต้องได้จริง พวกผมช่องงงแต่จริง จะขออาสาเป็นผู้นำทาง พาทุกคนดำดิ่งลงไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลัง ของเรื่องที่ดูเหมือนจะงง แต่จริงๆ แล้วคือความจริงที่โหดร้ายและซับซ้อน เกี่ยวกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
Wallet ในเวอร์ชันอัปเดตล่าสุด เราจะมาชำแหละให้เห็นถึงไส้ในของกระบวนการตัดสินใจ เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ณ เวลานี้ เงินของคุณติดขัดอยู่ที่ขั้นตอนไหน และใครคือกลุ่มเป้าหมายกลุ่มต่อไป ที่จะมีสิทธิ์กำเงินก้อนนี้ไว้ในมือ หากจะย้อนรอยเพื่อคลายปมความสับสน เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจโครงสร้างใหม่ของโครงการที่เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเดิมที่ตั้งเป้าจะพายุหมุนทางเศรษฐกิจ โดยการอัดฉีดรวดเดียวจบ จบลงด้วยการถูกซอยย่อยออกเป็นเฟส เพื่อลดแรงเสียดทานมหาศาล ทั้งจากข้อจำกัดทางงบประมาณแผ่นดิน และกับดักทางข้อกฎหมายที่รัดกุม ในเฟสแรกที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน 2567 รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีหญิง แพทองธาร ชินวัตร ได้ตัดสินใจทุบโต๊ะแก้เกม ด้วยการจ่ายเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีโดยตรงกับกลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ รวมจำนวนกว่า 14.5 ล้านคน การดำเนินการดังกล่าวถือเป็นปฐมบทที่ทำให้โครงการนี้ดูมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ หลังจากที่ถูกสบประมาทและด้อยค่ามาอย่างยาวนาน แต่ความสำเร็จในเฟสแรกกลับทิ้งคำถามก้อนโตไว้ให้คนไทยอีกกว่า 30 ล้านคน คนชั้นกลาง
มนุษย์เงินเดือน และคนตัวเล็กตัวน้อยที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว ว่าแล้วพวกเราล่ะ ถูกลืมไว้ข้างหลังหรือเปล่า จากการเกาะติดข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงการคลัง และคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีสัญญาณที่ชัดเจนว่า การดำเนินการในเฟสที่ 2 กำลังถูกจัดเตรียม และพิจารณาอย่างระมัดระวังที่สุด โดยมีตัวแปรสำคัญที่เปรียบเสมือนคอขวดคือ ระบบการบริหารจัดการงบประมาณรายจ่าย และความพร้อมของระบบเทคโนโลยี
นายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาส่งสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่า กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงินในลำดับถัดไปคือ กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ทำไมต้องเป็นกลุ่มนี้ คำตอบคือ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว และในเชิงเศรษฐศาสตร์ ถือเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการดำรงชีพสูง การอัดฉีดเงินให้กลุ่มนี้จึงการันตีได้ว่าเงินจะถูกนำไปใช้จ่ายจริง ไม่ถูกเก็บออม โดยมีการคาดการณ์ไทม์ไลน์ว่า กลุ่มผู้สูงอายุนี้จะได้รับเงินสด 10,000 บาท ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 2568
หรือประมาณปลายเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ เพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลสำคัญ ซึ่งถือเป็นกุศโลบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น นี่คือความชัดเจนก้อนแรก และเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับผู้สูงวัยที่กำลังรอคอย แต่สำหรับกลุ่มคนทั่วไปที่เหลือล่ะ นี่คือจุดที่งงแต่จริง และน่าปวดหัวที่สุดครับ เพราะไทม์ไลน์สำหรับคนวัยทำงานและคนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้อย่างถูกต้องนั้น ยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความไม่แน่นอน แม้รัฐบาลจะยืนยันเสียงแข็งว่าได้แน่นอน และไม่มีการล้มโครงการ แต่ช่วงเวลาที่ถูกระบุไว้กว้างๆ คือ ช่วงกลางปี 2568 เป็นต้นไป หรืออาจลากยาวไปถึงไตรมาสที่ 3-4 โดยรูปแบบการจ่ายเงินนั้นยังคงเป็นปริศนา อาจจะมีการแบ่งจ่ายเป็น 2 รอบ รอบละ 5,000 บาท เพื่อรักษาสภาพคล่องทางการคลัง หรืออาจจะจ่ายรวดเดียว 10,000 บาท หากรัฐบาลสามารถจัดเก็บรายได้เกินเป้า หรือบริหารงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจและต้องจับตามองเป็นพิเศษคือ รัฐบาลยังคงมีความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะให้เงินก้อนสำหรับคนทั่วไปนี้ เป็นเงินดิจิทัล Digital Wallet จริงๆ ตามที่ได้หาเสียงไว้
ทั้งนี้เพื่อเป้าหมายในการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัล และระบบการชำระเงินรูปแบบใหม่ให้กับประเทศ ไม่ใช่การแจกเงินสดแล้วจบไปเหมือนเฟสแรก ซึ่งนั่นหมายความว่าระบบซูเปอร์แอปหรือแพลตฟอร์มการชำระเงินที่จะมารองรับ จะต้องมีความเสถียร แข็งแกร่ง และพร้อมใช้งานแบบ 100% เพื่อป้องกันข้อครหาเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล และป้องกันระบบล่มเมื่อมีผู้ใช้งานพร้อมกันหลายสิบล้านคน ซึ่งเป็นโจทย์หินทางเทคนิคที่ไม่อาจมองข้าม ในเชิงลึกของการวิเคราะห์ เหตุผลเบื้องหลังที่รัฐบาลจำต้องดำเนินแบบค่อยเป็นค่อยไป จนดูเหมือนล่าช้าและยื้อเวลานั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเงินไม่พอ แต่มีประเด็นเรื่องความเสี่ยงทางกฎหมายเป็นชนักปักหลังอยู่ หน่วยงานตรวจสอบอิสระอย่าง ปปช. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และสตง. สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ต่างจับตามองทุกย่างก้าวและทุกเม็ดเงินที่ถูกใช้ไป หากมีการดำเนินการที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดวินัยการเงินการคลัง อาจนำไปสู่จุดจบทางการเมืองที่ร้ายแรงเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ถึงแม้ความกังวลในระดับมหภาคเรื่องอัตราเงินเฟ้อ หากมีการอัดฉีดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลกว่า 4-5
แสนล้านบาทเข้าสู่ระบบพร้อมกันในคราวเดียว อาจทำให้ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น จนเงินหมื่นที่ได้มาไร้ค่า การบริหารจัดการงบประมาณจึงต้องทำแบบซอยย่อย เพื่อให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจค่อยๆ สตาร์ทติด และเร่งเครื่องอย่างนุ่มนวล โดยไม่เกิดอาการเครื่องน็อกหรือ overheat กลางทาง นอกจากนี้บริบททางการเมืองยังเป็นปัจจัยขับเคลื่อนที่มองข้ามไม่ได้ การเปลี่ยนผ่านอำนาจจากนายกเศรษฐาทวีสิน มาสู่นายกแพทองธารชินวัตรทำให้เกิดจุดเปลี่ยนทางยุทธศาสตร์ มีการปรับจูนนโยบายให้เข้ากับสถานการณ์ความเป็นจริงมากขึ้น จากเดิมที่เน้นเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตในฐานะนวัตกรรมเปลี่ยนประเทศเพียงอย่างเดียว ก็เริ่มมีการปรับโทนมาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการสงเคราะห์และเยียวยาในกลุ่มเปราะบางก่อน เพื่อสร้างคะแนนนิยม รักษาฐานเสียง และบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงจากฝ่ายค้านและนักวิชาการ ที่มองว่านี่เริ่มกลายเป็นการแจกเงินแก้ผ้าเอาหน้ารอด หรือการทำประชานิยมแจกเงินแบบดั้งเดิม มากกว่าการวางโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจดิจิทัลระยะยาวอย่างที่เคยคุยโมไว้
สรุปสถานการณ์ล่าสุดสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังฟังอยู่ หากคุณเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เตรียมตัวรับข่าวดี และเตรียมบัญชีให้พร้อมในช่วงต้นปี 2568 แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนทำงานทั่วไปไทม์ไลน์ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดคือ ครึ่งหลังของปี 2568 และต้องทำใจเผื่อไว้ว่า รูปแบบของเงินอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ตามมติของคณะกรรมการ และสถานการณ์เศรษฐกิจโลก สิ่งสำคัญที่สุดที่ประชาชนต้องทำในตอนนี้คือ การติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และหมั่นตรวจสอบสถานะในแอปพลิเคชันทางรัฐของตนเองให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้พลาดสิทธิ์เมื่อวันนั้นมาถึง มหากาพย์เงินหมื่นดิจิทัลนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกเงิน แต่มันคือบทเรียนราคาแพงหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคำมั่นสัญญาในช่วงหาเสียง เมื่อต้องนำมาปฏิบัติจริง ท่ามกลางข้อจำกัดของระบบราชการ กฎหมาย และงบประมาณในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น มันยากลำบากและซับซ้อนเพียงใด แต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ประเทศที่ความหวังของประชาชน และนโยบายของรัฐ มักจะเดินสวนทางกันเสมอในเรื่องของเงื่อนเวลา
เงินหมื่นที่ทุกคนรอคอย อาจจะมาช้าจนตลาดวาย แต่รัฐบาลยังคงยืนยันคำเดิมว่า มาแน่ ส่วนจะมาในรูปแบบไหน จะเป็นโทเค็นดิจิทัลหรือเงินสด และจะคุ้มค่ากับการรอคอยที่ยาวนานข้ามปีหรือไม่ เวลาและการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง อย่าปล่อยให้ความสงสัยและความไม่รู้ทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเรื่องราวที่งงแต่จริง เจาะลึกทุกประเด็นร้อนจากพวกเรา
แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเงินหมื่นก้อนนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงไหม หรือสุดท้ายจะเป็นเพียงแค่ลมปากทางการเมืองที่พัดผ่านไป ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ